Topic เด่นเม้นกระจาย สนับสนุนโดยโรงแรม VC พัทยาโทโมเอะ Intensive Facial Gel โทโมเอะ Pure Vitality Beauty for Everyone
และ Grab a Bike Cafe ใน VC Resident ติดม.ศรีปทุม
เข้า topic ดีกว่าคุณผู้ฟัง topic เด่นเม้นกระจายเราเช้านี้นะครับหน้าร้อนแบบนี้น้ำธรรมดาน้ำเย็นหรือน้ำอุ่นคุณชอบน้ำแบบไหนและเพราะอะไรเอาย้ำนะหน้าร้อนแบบนี้น้ำธรรมดาน้ำเย็นหรือน้ำอุ่นคุณชอบอาบน้ำแบบไหนและเพราะอะไรบรรยายพฤติกรรมการอาบน้ำของตัวเองมาด้วยนะฮะส่งมาทาง LINE Official ของเราที่ @sunshineradio นะครับมาด
ดูข้อูความกันคุณโก้ไทยฟู้ดค่ะบอกว่าน้ำธรรมดาเพราะว่ามโนไปว่าอยู่ท่ามกลางขุนเขาน้ำตกธรรมชาติชุ่มฉ่ำ
ครับผม คุณขาว เหมือนอยู่ที่ลอซู
ต้องน้ำตกนี้เย็นมากเลยนะ
น้ำตกคือเย็นมากอะขอโทษนะเอาน้ำลำไยบูดอะไปแช่อะ
เย็นเลยนะ
เย็นเย็นเหมือนแช่ตู้เย็นเลยจ้า
คุณมดค่ะบอกว่าชอบน้ำธรรมดาค่ะน้ำอุ่นก็ผิวแห้งน้ำเย็นตอนอาบสดชื่นแต่พออาบเสร็จมันจะรู้สึกว่าสัมผัสมวลความร้อนได้มากกว่าอีกอารมณ์ออกจากแอร์แล้วก็เจอแดดอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าอาบในห้องน้ำเย็นๆอยู่อาบน้ำเย็นออกมาแบบฟู่เลยอ่ะ
ครับผม อืม อืม อ๋อ <laughs> เออ ฟูใช่ฟูทุกวัน
ฟู่เหมือนไฟ
<laughs> เออ
พุ่งเข้าตัว
เหมือนกันเหมือนทุกวันนี้อยู่ที่คอนโดใช่ไหมนอนในห้องใช่ไหมก็จะปิดกระจกปิดอะไรทุกอย่างใช่ปะพอสไลด์ <laughs> เดินออกมาก็ฟู
ฟู คุณแพนค่ะหน้าร้อนต้องน้ำเย็นอยู่แล้วค่ะน้ำเย็นแบบใส่น้ำแข็งยิ่งดีโอ้ตายแล้วสงกรานต์นะกินแล้วชื่นใจหายเหนื่อย
ข้อความ ครับ อืม อ๋ อ อืม
แล้วก็ thank you เพลงเสนอตัวมาด้วยคุณแพนนี่เอาน้ำในห้องน้ำไปกินเหรอ
ตกลงเขาพูดเรื่องกินน้ำหรือว่าอาบน้ำ
<laughs> เราคุยกันเรื่องอาบน้ำนะคุณแพน
<laughs>
แล้วยังไงอาบน้ำน้ำที่ต้องอาบต้องใส่น้ำแข็งเหรอหรือว่ายังไงก่อน
น้ำแข็งเอออันนี้อ่ะก็อ่ะโอเคก็น่าจะเป็นน้ำเย็นแหละเพราะกินยังกินน้ำเย็นเลย
นะ
แบบนี้นะครับคุณรุ้ง
อ่าฮะ คุณนุ้งบอกว่าน้ำเย็นเท่านั้นค่ะไม่ว่าจะหน้าไหนๆไม่ชอบน้ำอุ่นค่ะมันไม่สดชื่นอาบเหมือนไม่ได้อาบค่ะ
อ๋อ เอาเห็นไหม
ไปภูกระดึงหน้าหนาวน้ำเย็นแค่ไหนก็ไม่ท้อ
เห็นไหมมันมีมนุษย์แบบนี้อยู่เธอ
ส่วนหน้าร้อนน้ำธรรมดาจากฝักบัวยังจะลวกตัวเลยค่ะ จริงๆจากคุณเหมียวกันละกันสวัสดีคุณเหมียวด้วยนะคะคุณเหมียวบอกว่าน้ำธรรมดาค่ะกลัวร่างกายปรับอุณหภูมิไม่ทันเมืองไทยน่ากลัว
<laughs> คุณเหมียว อืม
heat stroke ค่ะบางครั้งน้ำธรรมดาถ้าแดดร้อนมากๆเปิดมาก็เหมือนกับอาบน้ำอุ่นเลยค่ะ
อืม อืม
ต้องรอให้ไหลสักพักนึงก่อนถึงจะได้สัมผัสกับน้ำธรรมดาจริงๆค่ะปกติก่อนนอนจะทาโลชั่นช่วงนี้อยากขอเว้นวรรคมากเลยค่ะก็อยากบำรุงผิวนะคะแต่ไม่ว่ายี่ห้อแพงแค่ไหนก็ตามความเหนอะหนะก็มาอยู่ดี
อืม อืม <laughs> มาอยู่ดีใช่ไหมเออบางคนไม่ชอบแบบนี้พลอย
จริง สวัสดีคุณแพนด้วยคุณแพนที่บอกว่าเอาน้ำเย็นใส่น้ำแข็งเนี่ยก็บอกว่าโทษทีฟังผิดต่อมาใหม่แล้ว
อืม อ่า <laughs> โอเค
บอกว่าอาบน้ำธรรมดาค่ะเป็นคนขี้หนาวอาบน้ำเย็นไม่ไหว
อืม อืม
น้ำอุณหภูมิปกติก็พอค่ะแค่ได้อาบก็ชื่นใจแล้วแต่หน้าร้อนก็จะอาบบ่อยกว่าปกตินิดนึง
อ่า อืม เออเหมือนกันเหมือนกันเหมือนกันเออ
ระวังปอดบวมด้วยนะ
<laughs> อ่ะมาที่คุณบอลฮะ
คุณบอลบอกว่าน้ำเย็นครับสดชื่นกว่ายิ่งช่วงนี้อากาศร้อนต้องน้ำเย็นช่วยให้สมองโล่งดีครับ
อ๋อ โอ้
แต่ช่วงนี้เปิดน้ำช่วงเที่ยงอาบไม่ได้เลยครับลวกสุกทั้งตัว
จริงจริงช่วงเที่ยงไม่ได้เลยร้อนมากนะฮะ
เป็นอย่างนี้ป่ะน้ำเย็นแบบอาบแล้วมันโล่งโล่งหัวโล่งสมองเลยไหมรู้สึกแบบนั้นป่ะ
ใช่น้ำธรรมดานะ
อืม
หมายถึงว่าไม่ได้แบบน้ำเย็นนะเออน้ำธรรมดาอย่างเงี้ยมันโล่งหัวมันโล่งยิ่งสระผมนี่ยิ่งต้องใช้น้ำธรรมดาแบบค่อนข้างเย็นๆเลยเออแบบนั้น
อ่าฮะเออ คุณพี่เมนูค่ะบอกว่าหน้าร้อนแบบนี้เปิดฝักบัวจากก๊อกอาบเลยค่ะแต่รู้สึกเหมือนอาบน้ำร้อนเหมือนกันนะจะอาบน้ำอุ่นเฉพาะตอนอากาศหนาวๆค่ะจัดไปตามสภาพอากาศ
อืม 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 อ่ะก็แล้วแต่ปรับเปลี่ยนได้แบบนี้นะครับ
อ่าฮะ
Sunshine Radio. Good life, good music.
สวัสดีคุณจักค่ะ
Morning ครับ
คุณจักบอกว่าน้ำธรรมดาครับไม่ชอบอาบน้ำอุ่นเพราะผิวแห้งน้ำเย็นไปก็ไม่ไหวครับ
อืม อืม อืม
เอาอุณหภูมิห้องปกติแบบนั้นินะคะ
เป็นปกต แบบนี้นะครับอ่ะอีกสักหนึ่งข้อความสิ
คุณก้อยว่าไงหน้าร้อนแบบนี้น้ำธรรมดาที่ออกมาจากก๊อกแต่ต้องปล่อยน้ำทิ้งสักแป๊บหนึ่งเพราะว่าเคยโดนลวกมาก่อนร้องอาจากเลย
อ่ะ ลองจากเลยหวีดเลยนะฮะ
<laughs> น้ำออกจากท่อใหม่ๆก็คือร้อนมากยิ่งช่วงตอนกลางวันก็คือยังโหดเลย
จริงๆจริงๆก็จะเป็นแบบนั้น
นี่พริกไทยกลับไปช่วงเย็นนะยังร้อนอยู่เลยอ่ะพี่ไทยอาบน้ำอ่ะ
ใช่ น้ำค้างท่อเนอะนะครับ
น้ำขังทองมาดูข้อความที่คุณเก๋กันค่ะหน้าร้อนปีนี้อาบน้ำแบบไหนก็ได้แบบเดียวเลยค่ะเลือกไม่ได้เลยเปิดก๊อกปุ๊บน้ำลวกตัวปั๊บ
ฮ่า อืม
<laughs> แต่สงกรานต์ปีนี้ตั้งใจแล้วว่าจะไปนั่งแช่อยู่ในถังน้ำที่ใส่น้ำแข็งเยอะๆน่าจะเย็นสะใจดีค่ะคุณน้ำฝนค่ะ
<laughs> โอ้ อืม
บอกว่าวันนี้ลูกเรียนสายก็เลยส่งการบ้านสายหน่อยขับรถอยู่ค่ะบอกว่ารีบบอกกลัวโดนทวง
ครับผม <laughs> เออ
โดยปกติชอบอาบน้ำธรรมดาค่ะถ้าทำงานบ้านหรือว่าร้อนจัดๆบางทีก็อยากอาบน้ำเย็นแต่เปิดก๊อกมาก็คือร้องจากน้ำร้อนเลยจ้า
อืม อืม
ทุกบ้านเป็นแบบนี้หมดเป็นแบบนี้หมดนะ
ดูเป็นแบบนี้ เธอทุกที่เลยช่วงหน้าร้อนแบบนี้
คุณก้องว่าลงจ้าบอกว่าหน้าร้อนแบบนี้ต้องอาบน้ำร้อนครับโอ้จริงดิเพราะขนาดอาบน้ำตอน
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
2 ทุ่มน้ำก็ยังไม่เย็นเลยร้อนจากแดดธรรมชาติก็คือเอาให้สุด
<laughs> อ๋อ เอาให้สุดเลยเหรอเอาให้สุดเลยไปเหรอ
ซอยไปเลย สุดซอยไปเลยสุดซอยไปเลย
ดูข้อความต่อ
พี่ พาดบอกว่าน้ำธรรมดาค่ะเพราะว่ากลัวตัวเองช็อก
อ๋อ
ปีที่แล้วพี่อาบน้ำอุ่นได้ปกติแต่ว่าปีนี้ไม่สามารถจริงๆอานุวัฒน์จ้าหน้าร้อนแบบนี้ชอบอาบน้ำแบบไหนชอบอาบน้ำเย็นๆครับสดชื่นดีครับร่างกายได้เพิ่มการโฟกัสได้ดีอย่างมากแต่
อืม อ่า อืม อ๋อ
ที่บ้านท่อน้ำมันโดนแดดนะอะไรเอาใหม่แต่ที่บ้านท่อน้ำมันโดนแดด
อืม
น้ำที่อาบก็กลายเป็นน้ำต้มสุก
เออ
<laughs> ลวกตามร่างกายสุกไปหมดครับ
มีความสุข
ทุกคน
<laughs> มีความสุข
<laughs> อาบน้ำสุกก็เลยมีความสุขเงี้ยเหรอ
มีความสุขมีความสุขเนี่ยคือหมายถึงว่า
สุกคนละแบบนะเธอ
ใช่สุขคือแบบเอออย่างงี้โดนลวก
สุกแบบฮ่ากับสุกแบบ
<laughs> เออ
<laughs> มันสุกคนละแบบเธอ
เป็นลักษณะนี้นะฮะ
คุณดิวค่ะบอกว่าวันนี้เนี่ยวันเชงเม้งเดย์
อ๋อ
นะคะแล้วก็ถ่ายรูปมาฝากเราด้วยเราต้องบอกว่ายังไง
ถ่ายรูปมาฝากแล้วให้เรารับบริโภคจากอะไรจากเหล่านั้น
เป็นผลไม้ก็เอาไปไหว้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราต้อง
เออ เราไม่ได้บริโภคมันไม่ถึงเราคุณดิว
แต่ว่า ไม่ถึงเพราะฉะนั้นอย่าถ่ายรูปมาให้เราด
ส่งรูปมามันไม่ถึงเราอ่ะ
ู
ส่งรูปมันแค่มันไม่ถึงเราอ่ะคุณดิวมันต้องเอามาส่ง
ไม่ถึง
จริงไหม
<laughs> เออจริงอ่ะแล้วก็แจม
โอ้
topic เรามาด้วยบอกว่าน้ำเย็นสบายดีสดชื่น
ครับ
น้ำอุณหภูมิห้องดีที่สุด
นะ
น้ำอุ่นเฉพาะอากาศหนาวก็พอครับนะคุณดิวบอกว่างี้นะคะ
ครับ แบบนี้นะ
Good life, good music.
ดูข้อความจากคุณมนชัยยังไงต่อ
คุณมันจะบอกว่าชอบอาบน้ำอุ่นอุณหภูมิปกติครับฤดูไหนก็ไม่อาบน้ำอุ่นเพราะอาบน้ำอุ่นรู้สึกว่าอาบน้ำไม่ค่อยสะอาด
อืม อ่า
หรือสบายตัวสักเท่าไหร่ครับ
เห็นไหม
บางทีฉันก็ไม่เก็ตนะว่าคำว่ารู้สึกอาบแล้วไม่สะอาดอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นยังไงเพราะฉันอาบน้ำอะไรก็สะอาดคุณสุริพรค่ะบอกว่าน้ำเย็นเท่านั้นเลยค่ะอาบแล้วสะใจขึ้นเขาขึ้นดอยหนาวมากๆก็ต้องน้ำเย็นเท่านั้นชอบตัวเองตอนเจอน้ำแล้วสะดุ้ง
อืม ฮ่าฮ่า อ่ะ เออสนุกนะ
หนาวปากสั่นอารมณ์คล้ายโดนน้ำมนต์ไล่ผีมันฟินดี
<laughs> คนละเรื่องกันสิ
<laughs> ว่าก็ว่าเถอะหน้าร้อนแบบนี้น้ำฝักบัวร้อนฉ่า
อืม
หาความเย็นมาได้เลยแต่ที่ร้ายกว่านั้นสายชำระจ้า
<laughs>
<laughs> ที่ดีไม่ล่วงนะจ๊ะ
สะดุ้งเหมือนกันจ้าสะดุ้งเหมือนกัน
อย่างผู้ชายเนี่ยจะไม่ค่อยได้ใช้สายชำระใช่ป่ะ
เออใช้เฉพาะวาระหนัก
แต่ผู้หญิงเนี่ย จะยังไงก็ต้องใช้
เออ
ก็สะดุ้ง
สะดุ้งอยู่สะดุ้งอยู่คุณผู้ฟัง
สะดุ้งแบบวีดวีดอยู่ในห้องน้ำฉันเกลียดมาก
เออ อะยังไงพี่ปลาฮะ
พี่ปาบอกว่าอะไรมะขามเปียกของพี่ก็ช่วยลดสิวที่หลังนะคะ
เห็นไหมล่ะ
แล้วพอเอาไปขัดสิวที่หลังนะเป็นกำๆเลยนะบีบๆเสร็จแล้วก็เอาไปทำแกงส้มต่อ
ฮะ อ่า อุ้ยดี
แกงเก๋
ใคร มันก็จะมีความเปรี้ยวผสมเค็มปลาแรมปลาแรมแบบนี้เธอไม่เป็นความ
ไม่ต้องใส่น้ำปลาเลย
ไม่ต้องนะฮะอ่ะ
คุณกระต่ายจ้าน้ำตุ่มที่บ้านสวนค่ะใช้ขันจ้วงอาบจ้วงอาบเย็นสดชื่นมากใครไม่เคยใช้ขันตักอาบน้ำนี่ต้องลองนะคะว่าแล้วก็อยากกลับบ้านไปแล้วค่ะ
จริงๆคุณกระต่ายแบงค์ชอบมากเลยอะน้ำตุ่มที่บ้านนะเธอต้องขันตักจ้วง
แล้วน้ำในตุ่มอะเขาว่ามันจะเย็นด้วย
มันเย็นมันเย็นต้องเป็นตุ่มแบบที่แบบอายุนานๆแล้วแบบอยู่กับเรามานานๆตั้งแต่เด็กอย่างเงี้ยเธอบอกป่ะคือมันจะยิ่งเก็บความเย็นได้ดีอะไรเงี้ยตุ่มซื้อมาใหม่ๆมันไม่ค่อยเย็นรู้สึกแบบนั้นแบบโอ่งมังกรที่เพิ่งมาใส่ซึ่ง
ใช่ป่ะ <laughs> ตะไคร้ยังไม่เกาะเอ้ยตะไคร้
ปีสองปีตะไคร้ตะไคร้ไม่ใช่ตะไคร้ตะไคร้นี่ทำต้มยำนะเออ
ตะไคร้ยังไม่เกาะ
ไม่ต้องเกาะหรอกแต่ถ้าตุ่มนานๆมันเหมือนจะแบบเหมือนเก็บความเย็นได้ดียิ่งน้ำฝนปิดฝาไว้อย่างเงี้ยแล้วก็อาบ
เหรอ
ฟิน
ช่ำ
ฉ่ำฟินมากแต่น้ำฝนมันอาบแล้วมันลื่นไงตัวมันลื่นมันต้องตากไว้ก่อน ให้จากน้ำอ่อนกลายเป็นน้ำกระด้างก่อน
อ๋อ
เป็นแบบนี้อ่ะพี่คุณ
พี่คุณบอกว่าเปิดน้ำอุ่นเบาๆอาบก่อนเพื่อให้เลือดหมุนเวียนแล้วตอนชำระล้างค่อยเปลี่ยนเป็นน้ำเย็นครับจะได้สดชื่นแต่ช่วงนี้ดีนะครับการประปาเขาแจกน้ำอุ่นให้ใช้ฟรี
อืม อ่า <laughs> เออประมาณ2 นาทีนะฮะในต่อการอาบหนึ่งครั้งน้ำอุ่นนะฮะ
Good life, good music.
เธอเหลือพี่ปลากับต้นน้ำจัดการเวลาแป๊บหนึ่งในส่วนพี่ปลานั้นเนี่ยพี่ชอบอาบน้ำธรรมดาอุณหภูมิห้องนี่แหละค่ะคิดว่าเหมาะกับผิวเรามากที่สุดไปทำให้ผิวไม่ทำให้ผิวแห้งเกินไปแต่ก็ให้ความสดชื่นแล้วก็ไม่ชอบอาบน้ำจากฝักบัวค่ะชอบเปิดใส่ถังไว้แล้วตักอาบ
อืม
ราดรถสู้ๆรู้สึกร่างกายได้สัมผัสน้ำเยอะดีค่ะหน้าร้อนแบบนี้พี่จะใช้มะขามเปียกถูตัวทุกวัน
อืม
นอกจากจะช่วยผลัดเซลล์ผิวยังช่วยให้เราสดชื่น ยิ่งขึ้นด้วยนะฮะบางคนกลัวว่าจะเลอะห้องน้ำค่ะแต่พี่จะใช้วิธีเอามะขามเปียก
อืม อืม
1-2 ฝักเอาเปลือกและใยออกให้ หมดเลยนะฮะชุบน้ำพอหมาดๆตักน้ำรดตัวให้เปียกแล้วเธอเอานี้ออก ให้เปียกแล้วเอามะขามมาถูเหมือนสบู่ค่ะ
อืม
น้ำมะขามจะไม่เยอะเกินไปจนทำให้ผนังห้องน้ำเลอะค่ะ
อืม
ถูให้ทั่วตัวแล้วก็ล้างออกแล้วใช้สบู่น้ำอาบน้ำตามปกติค่ะจะรู้สึกผิวสะอาดสดชื่นสบายตัวไม่มีอาการยุบยิบจากเหงื่อและอากาศร้อนเลยค่ะ
อืม โอ้พี่หนูป้าผิวดีนะว่าแบบ
ผิวด
เออพี่หนูป้าผิวดีขาวแล้วแบบผิวละเอียดเลยอย่างเงี้ย
ี นี่ล่าสุดฉันก็เพิ่งกดมานะเป็นสครับขัดตัวจาก
สครับมะขาม
ไม่ใช่มะขามเป็นสครับสมุนไพรอะไรไม่รู้มีเป็นร้อยแปดพันอย่างอยู่ในนั้นดีรู้สึกดีรู้สึกดีแต่ฉันรู้สึกคนเดียวนะคนอื่นไม่รู้ยังไงเหมือนกันว่าจะรู้ดีหรือไม่ดี
กาแฟ อ่า อืม <laughs> เออ
มาถึงยังไงฮะ
สายชำระลวกสุกคุณโก้หัวเราะมา
<laughs> ยังไงต่อต้นน้ำสิเธอต้นน้ำ
หัวเราะ ไปเคลียร์ต้นน้ำเลยจ้ะ
เคต้นน้ำหน่อยโอ้
อุ้ยวันนี้ต้นน้ำมาสั้นสองบรรทัดถ้วน
มาสั้นมากของต้นน้ำนั้นน้ำเอ่ยน้ำใจ
เออ
ต้นน้ำ
สองบรรทัดแต่ไม่แผ่ว
ของต้นน้ำเป็นน้ำเอ่ยน้ำใจแบบน้ำธรรมดาแบบใจเย็นๆบ้างครับเวลาอาบมันสะดุ้งเป็นครั้งจังหวะ
โอ้เออ
อะไรก็ไม่ยอมเลยแต่ธรรมดาทีไรสบายตัวครับ
<laughs> สองบรรทัดนะแต่ความแรงไม่แผ่ว
ต้นน้ำบอกก็อาบน้ำธรรมดาแหละแต่ว่าน้ำเอ่ยน้ำใจ
<laughs> แล้วน้ำเจยน้ำเอยน้ำใจอัศนีวสันต์นะ
เป็นคำสร้อยนะฮะเป็นน้ำเอ่ยน้ำใจนะแบบน้ำธรรมดานะก็จะเย็นๆบ้างครับก็เย็นๆบ้างบางทีก็สะดุ้งบ้าง
อ๋อ เออ
ไม่เป็นไร
สะดุ้งเป็นยังไงเป็นจังหวะ
เป็นจังหวะสะดุ้งเป็นจังหวะจังหวะอะไรจังหวะ
เออ จึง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 
โนที่สุราษฎร์ธานีต้องเป็นจังหวะตะลุงเท่านั้น
ยังไง น้องเน่งน้องแกะน้องเน่งน้องแกะอย่างงี้เออ
ใช่จังหวะแบบนั้นนะฮะ สบายตลอดเลยเป็นสบายตัวสบายตัวแบบนี้
อ่า อ่า อะไรก็ไม่ยอมเลยอื่
ใช เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมไงนึกออกปะสบายตัวตลอดเลยประมาณนี้
ม อ๋อ เออเออ
Topic เด่นเม้นกระจาย สนับสนุนโดยโรงแรม VC พัทยาโทโมเอะ Intensive Facial Gel โทโมเอะ Pure Vitality Beauty for Everyone
และ Grab a Bike Cafe ใน VC Resident ติดม.ศรีปทุม
ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ